ผมWasanDIY นะผมวันนี้ผมถือว่ามีโอกาสนะมาแชร์เกี่ยวกับระบบนะครับผม trigger ตัว High Speed Camera นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเซนเซอร์นะครับผมในเรื่องการ trigger ตัว High Speed นะครับผมเพื่อที่ทำการ trigger ให้ตัว High Speed Camera ในทำการจับนะครับผมพวกความเร็วต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกในสนามรถแข่งนะครับผมหรือจับความเร็วพวกการกีฬาต่างๆนี่ก็สามารถทำงานได้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวแจ็คนะครับผมไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ12 ถึง 48 โวลต์นะครับผมนะครับเสียบเข้าไปครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว trigger output นะผมที่เราสามารถเอาไปต่อนะครับผมซึ่งมันจะมีความเร็วสูงกว่าเซนเซอร์ทั่วไปนะครับผมตัวนี้ ครับผม นี่ครับ ก็สองอย่างก็จะมีตัวนะครับผมตัวส่งแล้วก็ตัวรับนะผมตัวรับก็จะทำการ reflect นะครับผมเป็นตัว reflect นะสะท้อนกลับไปยังตัวเซนเซอร์นะครับผมเซนเซอร์ก็จะมีทั้งรับทั้งส่งนะครับผมในตัวครับนะครับเมื่อมีแผ่นสะท้อนเข้ามานะครับผม นะครับตัวเซนเซอร์ก็จะดับนะครับผมเมื่อมีวัตถุนะครับผมผ่านนะครับผม นะครับ ถ้ามีอะไรวิ่งผ่านครับ นี่ครับ นี่ครับถ้ามีอะไรวิ่งผ่านครับมันก็จะทำการสั่ง snap นะครับผมซึ่งตัว output เราก็ไปทำการต่อกับตัว high speed camera นะครับผมเมื่อมันมีการ trigger นะครับระบบก็จะทำการครับตรวจจับความเร็วทันทีนะครับผม ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการตรวจจับพวกระบบความเร็วต่างๆหรือจะเป็นพวกการกีฬาวิ่งหรืออื่นๆครับที่เราต้องการที่จะ snapshot ถ่ายอื่นๆครับผม ทดสอบนะครับผม นี่ครับสังเกตมันจะมีเสียง trigger ครับ หลักการทำงานก็จะประมาณนี้ครับผมระบบของตัวเครื่อง ตรวจจับความเร็วนะผมตัวนี้เป็นตัว trigger เฉยนะผมถ้าตัวกล้องเราก็สามารถติดข้างบนนะผมเอามา modify ได้ตามที่ต้องการนะผม แล้วตัว reflect ครับ นะครับผม ระยะของมันก็อยู่ที่ 5-6 เมตรนะครับผม อยู่ที่การตั้งเซตตัวระยะครับผม ก็สามารถติดตั้งนะผมแล้วก็หาครับจนกว่าตัวมันจะดับนะครับผมเนี่ยถ้ามันดับแสดงว่าตัว รับส่งมันมีการตอบสนองครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงาน DIY นะผมที่สามารถเอาไปต่อครับพวก งานพวก High Speed Camera นะผมซึ่งตัว Camera เราสามารถนะครับผมติดตั้งแล้วก็สั่งให้ทำการ trigger ตัว Smart Speed Camera นะผม เนี่ยเมื่อเราใช้งานนะครับเราก็สามารถเอาไปต่อพวกกับงานพวก High Speed นะครับผม Camera นะครับผมที่มันสามารถ trigger นะครับตรวจจับพวก ความเร็วสูงนะผมตรวจจับพวกวัตถุหรือการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วนะผมนะครับตัวเซนเซอร์ก็สามารถ trig นะครับผมแล้วก็สั่งให้ทำการตรวจจับอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับผมหน้าตาคร่าวๆงาน DIY ครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถนำไป ตัวเซนเซอร์นะผมเนี่ยครับตัวนี้ก็สามารถเอาตัว trigger มันนะไปทำการ control พวก High Speed Camera นะผมที่สามารถสั่งให้จับนะผม ในกรณีที่เรามีการใช้พวกกล้องที่มี frame rate สูงๆนะผม นี่ครับมันก็สั่งให้ ทำการ snapshot ถ่ายตามที่เราต้องการครับผม หรือสั่งให้บันทึกอันนี้ขึ้นอยู่กับโหมดครับโหมดว่าเป็นโหมดบันทึกวิดีโอหรือโหมด snapshot นะผมหรือโหมด capture นะผมอันนี้ก็แล้วแต่เรานะผม นะครับถือว่ามีการตอบสนอง อย่างรวดเร็วนะผม ซึ่งตัวนี้ก็ได้ระยะประมาณสัก6 เมตรนะผมอันนี้แล้วแต่เราจะดีไซน์ครับ
Time to reload.